เอาละครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ The Coma Vicious สอง นะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะ Let's go cutscene ว่ะ น่าจะเป็นบอสสุดท้าย เฮ้ย เซโฮ เซโฮกับอาจารย์ร่วมมือกันใช่ไหมสรุป ทำดีมากเซโฮ ทำที่เราสัญญากันไว้ วิญญาณของนายจะเป็นอิสระหลังจากพิธีกรรมเสร็จสิ้นลง รับทราบครับซิสเตอร์ ผมพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของคุณแล้ว ยังไงก็เถอะ ดูเหมือนว่านายยังมีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญที่ยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยนะ เชด เชด เอาดิ มาดิ บบ้านะ ยองโฮ นายทำอะไรกับเขา เซโฮ ทำไมนายถึงปล่อยให้มีแขกที่ไม่รับเชิญล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตทำพิธีของฉันได้หึ ฉันไม่มีวันปล่อยแกไว้แน่ พิธีบูชายันโลหิตเริ่มขึ้นแล้ว อากาศที่นี่เองก็เริ่มจะเป็นพิษแล้วด้วย ถ้าเรายังไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ผลเราตายตายกันหมดแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้นะจ๊ะสาวๆ ฉันเกรงว่าพวกเธอจะมาช้าไปหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ หลานสาวที่น่ารักของฉันจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอฟังเอง ว่าเธอพลาดอะไรไปบ้าง เซโฮ เธอช่วยทำให้แน่ใจหน่อยว่าแขกของเรานั้นได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ ไม่งั้นข้อตกลงของเราเป็นอันยุติ มีนา พวกรากไม้ปีศาจที่พันรอบๆตัวยองโฮอยู่น่ะ จะสลายไปก็ต่อเมื่อเธอทำทำลายแกนกลางของมัน มันจะจัดการกับสมุนของซิสเตอร์เอง ไปช่วยยองโฮซะ ไปสิ อุ๊ย เยซอนพุ่งเข้าไปแล้ว เออ รากไม้ปีศาจพันรอบๆยองโฮอยู่ ถ้าฉันทำให้มันสลายไปได้ ฉันอาจจะหยุดซิสเตอร์หยุดหยุด ฉันอาจจะหยุดซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายได้ก่อนอื่น ก่อนที่มันจะสายเกินไป รากไม้ปีศาจพวกนี้เลื้อยขึ้นมาชั้นสอง รากไม้ปีศาจพวกนี้ขึ้นไปถึงชั้นสอง ฉันคงจะช่วยอะไรยองโฮไม่ได้แน่ ถ้าฉันไม่ทำลายแกนกลางของมัน เฮ้ย เดี๋ยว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 แกนกลาง แกนกลางไหนวะ ชั้นสอง What the f คิดจะไปไหนกันนางตัวแสบ เก็บปากของแกเอาไว้ร้องขอชีวิตเถอะ คืนนี้พิธีกรรมของแกไม่มีทางเสร็จสมบูรณ์แน่ ข้ารับใช้ของฉันอาจจะยุ่งอยู่ แต่ตอนนี้แกไม่มีไสยเวทวัตถุเอาไว้คุ้มกันตัวเองอีกต่อไปละ ฉันจะกระชากหัวใจของแกออกมา โทษฐานที่แกมากล้าท้าทายอำนาจของฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ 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 เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยชิบหายละ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป เราต้องไปไหนอีกวะเนี่ย เออเปลือกหมดโอ๊ยอ้าว อ่ะกูตาย พุ่งเข้าไปแล้ว ไป เราทำการวิ่ง ขึ้น ไปไวๆ โอ้ตามมาไวจริง ตามมาไหมตามมาไหม โอเค ไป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  ไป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 ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เฮ้ยเอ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 ้ย ไปได้แล้วโอเค อันนี้มันเปลือกของมันอาจจะหนาจนกรีดแทงไม่เข้าฉันต้องหาอาวุธอย่างอื่น โอเคต้องหาอาวุธอย่างอื่น อาวุธอะไรวะ นี่มันชั้นบนสุดแล้วนี่ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เขาตรงนี้มีเมือกเหนียวๆหุ้มไว้ เอ่อไม่มีอะไรในที่ใช้การได้เลยไอ้ตรงนี้แอบได้วะ เออเร็วๆเร็วๆไม่มีอะไรที่ใช้การได้เลย What the fuck ตรงนี้ไม่มีอะไรใช้กันได้อีกแล้วอ่ะ มีชุดเครื่องมือบำรุงรักษาสำหรับ สำหรับส่วนกระจายเสียงและยิมเนเซียมวางอยู่ตรงนี้ มีชุดเครื่องมือบำรุง เฮ้ยเดี๋ยวกีตาร์กีตาร์ใช้ได้ปะ ทุกอย่างดูเหมือนจะมีอะไรเหนียวเหนียวห่อหุ้มไว้ เชี่ยอะไรเนี่ย ของทุกอย่าง ถูกเมือกเหนียวเหนียวห่อหุ้มไว้เดี๋ยวดิ เมือกเหนียวเหนียวหุ้มไว้เหรอ เดี๋ยวดิ อันนี้เหรอ ไม่มีอะไรใช้ได้เลย มีชุดเครื่องมือบำรุงสำหรับ ส่วนห้องกระจายเสียง อ๋อกูตายเหี้ยชั้นสามไม่มีอะไรเลยเหรอ งั้นก็ต้องเป็นชั้นสอง ว่าชั้นสองเราไม่ได้ดูทางขวา โอเคเรามาเสพ ฉากอีกสักฉาก นั่นมันเล็บมือนางนี่ว่า อยู่ในกำมือเฮียยองโฮโดนมัดอยู่ตรงกลางเลย อ๋อนี่ไง ไอไอผู้หญิงตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันมาล่าแล้วเว้ย ไปไปเราไม่เราเราไม่มีเสียเวลาเราไม่เสียเวลา เรากดเรากด เรากดห้าแล้วเราก็วิ่ง กดห้าแล้วเราก็สับสับตีนแตก เออมามึงขึ้นมามึงมาหากูนี่ มึงมึงมาหากูนี่ มาหากูนี่ แล้วเราก็ซ่อนเราก็ซ่อนก่อนเดี๋ยวมันมาล่าเราเดี๋ยวมันมาล่าเรา เดี๋ยวมันมาล่าเรา เรากดสามทีแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างเพราะว่าข้างบนเราไปไปดูแล้วมันไม่มีเว้ย ไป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 ได้แล้ว โอเค เราลองลงไปดูข้างล่าง นี่ไงมีขวานด้วย นะ โอเคมันหนาไป ใช่ไหมเราลงไปดูข้างล่างนี่ไงขวาน ฉันน่าจะใช้ขวานดับเพลิงสับทะลุเปลือกหนาๆของรากไม้นั้นได้ฉันต้องหาอะไรสักอย่างมาทุบกระจก เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วชั้นสามมีอะไรหนาๆมาทุบกระจกได้หรือเปล่า นี่ไง อันนี้ไม่มีโอเค ตรงนี้ก็ไม่มี ผมจำไม่ได้แล้วว่าข้างบนมีอะไรบ้างวะ มีอะไรเหนียวๆหุ้มไว้ อ๋อนี่ตรงตรงนี้แอบได้ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรใช้กันได้เลย โอเค ตรงนี้มีเอ่อไม่มีอะไรเหมือนกัน ต้องหาอะไรมาทุบกระจกเหรอ น่าจะทุบอ๋อนี่ไงชุดเครื่องมือ โอเคไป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  ไปทุบกระจกมันเป็นกระจกสองชั้น เอ้ยรอก่อนรอก่อนยองโฮ รอก่อน เออโอเค ได้รับค้อน ขึ้นไปทุบข้างบน เอ้ยมาอีกแล้วเฮีย เธอนี่ดื้อด้านจริงเลยนะแต่แกหยุดวิธีบูชายัญโลหิตไม่ได้หรอก โอเค โอเคเราสับเราสับเราสับแล้วเราแอบเราสับแล้วเราแอบโอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยผ่านผ่านผ่านยาวผ่านยาว ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไปมันมองไม่เห็นกูหรอกนะโอ้โหเฮ้ โอเคผ่านได้แล้ว โอเค มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว เราต้องไปจามเอาไปจามซะ นี่ไง เออ เดี๋ยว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  โอเค โอเค เร็ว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  เฮ้ยมันมาแล้ว อีกทีนึงอีกทีนึง เออ คุณคุณมองเห็นแกนกลางของภายในของรากไม้แล้วแต่เปลือกของมันกำลังจะงอกขึ้นมาใหม่ มันต้องมีวิธีฆ่าไอ้รากไม้นี่สิ เหมือนมันจะมีรูปแบบอะไรของมันอยู่สักอย่างอยู่ด้านบน ที่ผิวของมันที่พื้นผิวของแกนกลางนะ เฮ้ยดายอนดายอน ฉันน่ะอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเธอมีชีวิตต่อไปได้ยังไงถ้าไม่มีฉันอยู่ หาที่นี่อยู่เหรอจ๊ะ อ๋อนี่ไงคุย คุยปริศนา เดี๋ยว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 กูต้องทำเองเหรอได้เลยขอบคุณมากนะฮายอน เออ สี่ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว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 เราต้องเปิด เวลา เอ้ย เวลาไม่ลด เวลาไม่ลด เอ่อ คุย คุย รูปคุย ข้างบนปิด ใช่ไหม ปิด เปิด แล้วก็ ปิด เปิด ปิด ปิด เปิด เปิด ปิด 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 เปิด ปิด ปิด เปิด ปิด ปิด เปิด เปิด ปิด ปิด เปิด ปิด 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 เปิด ปิด ปิด เปิด เปิด ปิด โอเค เฮ้ย ไม่ได้หรอ อันนี้ปิด เปิด ปิด ปิด เปิด เปิด ปิด เฮ้ย ทำไมอ่ะ เดี๋ยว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  What เดี๋ยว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 ปิด เปิด หลับ ลืมลืม หลับ ลืมลืม หลับหลับ เราต้องฟันขึ้นไปข้างบนเนาะ หลับ ลืมลืม หลับหลับ ลืมหลับ หลับ ลืมลืม หลับหลับ ลืมหลับ หลับ ลืมลืม หลับหลับ ลืมหลับ ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นหลับ ลืมลืม หลับ หลับ ลืม หลับ ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวดิ ยังไงวะเนี่ย สอง สอง อันนี้เป็นสองต่อหนึ่ง สองอัน สองอันนี้ ต่อหนึ่ง โอเค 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 ได้แล้ว เออ ร่างไม้ปีศาจสลาย ไปหลังจากที่ร่างของมันถูกโจมตี พวกมันไม่ได้พันอยู่รอบตัวยองโฮอีกต่อไป แกทำตัวเป็นเสี้ยนหนามของฉัน มานานมากพอแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะเลิกเล่นวิ่งไล่จับสักที เธอกำลังจะเข้าไปในลานประกอบพิธีกรรม ฉันต้องลงไปช่วยยองโฮ ต้องรีบลงไปช่วยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบลงไป ต้องรีบลงไป โอ้ชิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยองโฮ โอเค ยองโฮ
질서와 혼돈 의 힘 은
แสงสว่างและความมืด โดยพลังเหล่านี้
내
ข้าขอสั่งให้เจ้าเปิดประตูแห่งความมืดซะ
애송이
มันสายไปแล้วล่ะแม่สาวน้อย
늦 었 어. 이 녀석을 제물로 삼아 너희 세계로 가는
เพื่อนของแกจะกลายเป็นร่างภาชนะชั้นดีให้ฉันได้เดินเข้าประตูนั้นไปยังโลกแห่งความจริงไงล่ะ หยุดนะ เออปล่อย ปล่อยฉัน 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 อีนางผมยาว
발버둥 치는 꼴이 꼭 잡아 놓은 물 고기 같.
ดูสิ ช่างไม่ ต่างอะไรไปจากเดิมเลย
이 저주받은
พอไม่มีไสยเวทวัตถุต้องสาปนั้นแล้ว ก็แค่วิญญาณอ่อนแอน่าไสยเวทเท่านั้นแหละ เก็บมันน่าสังเวชจริงๆเฮียพระจันทร์เต็มดวงแล้ว ยองโฮ เออ ขวา ขวาเลย
넌 여기서 한 발자국도 나갈 수 없어.
แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ
녀석이 방해하지 마!
น้องสาวเร็ว อย่ามาขวางฉัน เออ สวย แทงเข้าไป เออ เรียบร้อย
여, 영호야?
ยองโฮ ยองโฮ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ายองโฮตายอ่ะ เฮ้ย
세상엔 꼭 함께해야 만 하는 것 들이 있는 데
บางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดไม่ให้พลัดพรากจากกันไม่ได้
그건
เรื่องนั้นทั้งหมด
그저 꿈이었을까?
มันเป็นแค่ความฝันงั้นเหรอ จบแล้วเหรอ เราเราได้กลับไปไหมอะ โอ้ ฮู้ จบเหมือนเดิม อาจจะปลายเปิดนิดๆด้วย แต่แต่เราน่าเราแทงมันแล้วน่าจะโอเคแล้วนี่ มันไม่น่าจะเป็นอะไรมากป่ะ จบละ งั้นถ้าสรุปภาคนี้ก็คงจะแบบว่า คุณซูมีใช่ไหม น่าจะเกิดอาการที่หลังจากพี่ชายตายหรือแฟนตาย แล้วก็เกิดอาการสักอย่าง แล้วก็มี sister ขึ้นมา แล้ว เอ่อ เพื่อนเรา ชื่ออะไรนะ เอ่อ เยซอน ใช่ เยซอนก็เลยขอให้ผนึก เอ่อ sister ไว้ที่นี่ แล้ว sister ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง แล้วก็เกิดแรงอาฆาต มีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ตัวเอกเรามีนาได้เข้ามาในที่นี่ แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างร่วมกับมือปราบวิญญาณที่ถูกซูมี ใช้มาอีกทีหนึ่ง อืม แต่ซูมีน่าจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างมาแล้วปะ ในที่สุดเราก็ฆ่าได้อยู่ดีอ่ะ แต่ผมผมว่านะยองโฮน่าจะรอดเว้ย เพราะว่าเราเราแทง sister ไม่ใช่ sister ดิ ผู้ช่วย sister ป่ะ เอ้ยแต่เราแทงผู้ช่วย sister นะ เราไม่ได้แทง sister สักหน่อย เยซอนก็น่าจะจัดการ sister ได้ มันจบปลายเปิดอะผมคือผม ข้องใจมากเลย ผมว่าน่าจะมีภาคสามต่อ ยังไงก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Coma Series อ่า Vicious ภาคสองนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เฮ้ย มีนี่ไง End Credit
길 세호? 요즘 학교 안 나오던데?
เซโฮเหรอ หมอนั่นไม่ได้มาเรียนสักพักแล้วนะ โอ้เซโฮรอด รอดทุกคนนี่ไงกลับมาเรียนแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงมัน
미 나야, 요 즘 걱정이 많아 보이 는 데
มีนา อาจารย์เข้าใจนะว่าช่วงที่ผ่านมา
오늘 수업 끝 나고 상담을 했으면 싶 어서.
เธอมีเรื่องที่ต้องกังวลน่ะ หลังเลิกเรียนวันนี้เธอมาพบอาจารย์หน่อยนะ นี่ไงอาจารย์ทรง
상담 좀. 미나야. <laughs>
เอ้ย อ๋อ มีนาเป็น ไอ้นี่ไง เขาเรียกอะไร เป็นทายาทใช่ไหม น่าจะสติมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แน่เลย มันต้องคงสติไว้
박미 나! 어젠 내 가 미안 해.
เฮ้มีนา เธอไม่คิดมากเรื่องเมื่อวานใช่ไหม
예민했 었나 봐.
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
오늘도 그럼 잘 지내보자.
แต่เรื่องของดาฮายอนก็น่าจะโอเคแล้วนะ น่าจะเคลียร์ปมสองคนนี้ไปเหลือแต่ปมของมีนาที่เป็นทายาทแล้วล่ะ
미안해. 우리 도 정말 많이 노력했 는 데.
ทางเราพยายามรักษาเขาอย่างสุดความสามารถแล้ว What the hell? เฮ้ย หลุมศพใครอะ หลุมศพเยซอน ไม่ใช่ นี่ไง เยซอนหรือเปล่า
영호야, 이제 어떻 게 해야 되니?
อ๋อยองโฮเสีย ฉันควรจะทำยังไงดี ยองโฮ อ๋อ ทุกคนโตแล้วดิ The Coma สอง Vicious Sister เฮ้ย อันนี้หรือว่าจะเป็นโรค อ๋อ โรคปกติ เชวา Chairman Office ใคร ใครวะ ท่านรัฐมนตรี ข้อมูลทั้งหมดที่ขอมาอยู่ในนี้แล้วค่ะ รัฐมนตรีไอ้พวกปราบ มือปราบ ผีสิงเนี่ยเลย รายงานสถานการณ์พระจันทร์สีเลือด The Blood Moon อะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน What? จบด้วยเครื่องหมายคำถามอีกแล้ว เจอกันซีซั่นสามแน่นอน โอเคครับทุกคน ถ้ามีซีซั่นต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ถ้าผมหายไปบ่อยๆ ไม่ไม่ต้องไปคิดมากนะ เพราะว่าผมติดเรียนยังไงล่ะ โอเค ไหนๆก็จบแล้ว เดี๋ยวก็มาเจอกันในเกมหน้าแล้วกันนะครับ เพื่อนๆทุกคน สำหรับเกมนี้ บายบาย